เออเจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์ไงเจ้าแบงค์ยิงลูกนี้โอ้โห อยากได้เป็นลูกเตะมุมครับ ฉลับหมายเลขสิบสามบอกครับ โดนมาลูกนี้ติดหมายเลขสิบสาม โป่งออกมาลูกนี้ได้เป็นลูกทุ่มครับพีนวัฒน์ โดยหมายเลขสามครับคุณเกียง เกียงทุ่มมาที่นุ้ยสวยครับลูกนี้เบิ้ลมาหนึ่งสองให้ขึ้นไปตั้งกันใหม่ครับ โยนมาตรงนี้แรงครับออกครับเป็นลูกตั้งเตะ เป็นสั้นๆมาผู้รักษาประตูจิ้มมาตรงนี้โอ้โหเกือบช้าครับตรงนี้มาที่หมายเลขห้าหมายเลขห้า หมายเลขห้าทำไงไปแล้วลูกนี้ ต่อสู้ขึ้นมาหมายเลขเจ็ดยิง โดนเซฟครับผู้รักษาประตูหนุ่ยเชียวมายังไม่ผ่านครับตีหมายเลขแปดหมายเลขแปดยิงโอ้ยข้ามคานครับลูกนี้ สำหรับคู่รอบค่ำครับคู่แรกครับ สิบเก้านาฬิกาจัมโบ้ครับจะพบกับพงมาทันสปอร์ตนะครับ แฟนๆที่รอชมนะครับกอสีทองสองทุ่มครับพบดับเบิลยูบ็อกนะครับ แล้วก็วีเอสบุรพาครับพบกับสอพิทักษ์วงศ์ครับโยนตรงนี้ออกครับ สำหรับคู่สี่ทุ่มโปรแกรมเรามีนะครับแต่วันนี้ไม่ได้แข่งนะครับวันนี้ออยวันพบอินทินนะครับไม่ได้แข่งนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ สยามสันวิทย์ครับผู้จำหน่ายนาฬิกาโรเล็กครับ พร้อมด้วยคุณจรัสเลิกรัชนีกร ยิงลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ เป็นลูกเตะมุมครับของ สิงห์ขาว เดินสั้นๆครับมาที่หมายเลขสิบสาม สิบสามชิปมาตรงนี้ เอาลูกมา ยังได้ครับที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดโดนหมายเลขสิบสองตัดได้ครับ ฟาวครับลูกนี้ เล่นสั้นครับมาที่ตะนุ้ยตะนุ้ยให้ออกมา ไปแล้วลูกนี้สวยครับลูกนี้มาที่หมายเลขสามสามให้มาลูกนี้โอ้โหคนละช่องครับลูกนี้ ให้มาที่หมายเลขสิบสามสิบสามโยนนะลูกนี้โอ้โหแรงไปนิดนึงครับ เล่นสั้นครับตรงนี้มาที่หมายเลขสามหมายเลขสามให้มาตรงนี้ไม่ผ่านครับได้ทุ่มอยู่ครับ ได้ทุ่มโดยพินพัฒน์หมายเลขสามทุ่มมามาที่หมายเลขสิบสองเจ้าเพชรเพชรเอาบอลลงสวยครับตรงนี้ ก็ขออภัยครับเพราะว่านักเตะ ของ พินพัฒน์ส่วนมากผมก็จะจำชื่อได้นะครับแต่ของสิงห์ขาวผมก็ ลูกนี้โอ้ย ของสิงห์ขาวผมก็จำจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับขออภัยจำได้คีวินครับหมายเลขหกสิบเก้าวันนี้ เควินนะครับ โยนมาลูกนี้แต่แบงค์วงพักวงลงมาลูกนี้มาที่เพชรพักวงตรงนี้โดนเควินทิ้งเล่นก่อนครับ มาที่หมายเลขสิบสาม ตามกันลูกนี้ยังได้อยู่ครับไปที่หมายเลขแปดออกไปสวยครับลูกนี้ได้ที่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดโดนกัดปั๊มครับลูกนี้ยังได้อยู่ เกี่ยวมาครับลูกนี้มาติดที่ พิรพัฒน์ลูกนี้ ไปครับลูกนี้หมายเลขสามยิงลูกนี้โอ้โห ยังได้เป็นลูกเตะมุมอยู่ครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับหมายเลขแปดครับเจ้ากัดกับตันทีมโยนมาตรงนี้ จะแบงค์มงลูกนี้ไม่ถือครับโดนเช็ดบางๆครับออกครับเป็นลูกทุ่มของ สิงห์ขาวเล่นเร็วมาที่เควินโดนจิ้มครับตรงนี้ยังได้ทุ่มอยู่ ทุ่มไปครับลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าหนุ่ยติด ตรงนี้ครับจังหวะไม่ได้เจตนาครับเล่นต่อครับตรงนี้จังหวะเคลียร์บอลแล้วล้มมาชนกันครับตรงนี้ไปที่หมายเลขห้าห้าตรงนี้ปั๊มเลย ฟาวครับ ไม่มีเล่นเร็วนะครับรอสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวนะครับ เยืนอยู่ที่บอลหมายเลขสิบสามครับ ยิงติดกำแพงครับยิงตรงนี้ข่าวคานครับ โยนแล้วตรงนี้ไปที่น้องกัดเอาบอลลงตรงนี้มาที่น้องนุ้ยนุ้ยโดนพัวพันโยกขึ้นหลังมาตรงนี้ย้อนหลังไปนิดนึงครับ ผมมาตรงนี้มาที่หมายเลขแปดหมายเลขแปดทำไงหมายเลขแปด หมายเลขแปดยิงตรงนี้โดนโมงเคลียร์ทิ้งออกครับตรงนี้ เป็นลูกทุ่มของ สิงห์ขาว สิงห์ขาวทุ่มมาตรงนี้เควินมงตั้งมาที่หมายเลขแปดครับยังได้อยู่ครับยังไม่ออก หายไปที่เควิน เควินโดนจิ้มตรงนี้ออกครับเป็นลูกฟาวล์ลูกนี้ช้านะครับเควินนะครับเข้าข้างหลังนะครับ เล่นเร็วครับตรงนี้มาไม่ตรงครับ ยังได้ครับตรงนี้ถามครับมาแล้วครับเจ้าเพชรถกมาได้มาที่เจ้าแบงค์แบงค์คลิกไปตรงนี้ไม่ผ่านครับ กลุ่มไข่ครับลูกนี้ไปแล้วจับกัดมองโอ้โหลูกนี้ โอ้โห ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับสีขาวครับใครออกครับ หมายเลขเจ็ดออกครับ เอาหมายเลขเจ็ดสิบเก้าลงมาแทน หมดครับหมายเลขเจ็ดนะครับพี่แกเล่นแต่กลางคืนมาเจอกลางวันเจอแดดครับโยนนะลูกนี้ หวงเจ็ดลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูพีรพัฒน์ออกบอลเร็วครับมาแล้วครับมาที่เจ้าเพชรครับคนเดียวลงครับทำไมเพชรเพชรยังมาสร้างตรงนี้ไม่ผ่านยังได้ทุ่มอยู่ครับ มาที่เพชรครับลูกนี้ ไปแล้วเพชรไปแล้วลูกนี้เพชรกระชากหลุดมาตรงนี้ฟาวครับ ขอตัวขอครับขอตัวขอให้เพื่อนด้วยครับนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับนี่ครับสปิริตของนักกีฬานะครับ แค่แต่มือก็เหมือนขอตัวแล้วครับ ตรงนี้อยู่ที่หมายเลขสามครับที่บอล จานเจียงครับเจียง เจียงทำไง เจียงเจียงนี้โอ้โหยังได้เตะมุมครับ เล่น ไอเพชรขึ้นมาที่ เจียงเจียงนี่โอ้โห แกเป็นนักเตะที่ ไม่ใช้ระยะเยอะนะครับ ใกล้ๆบอลอยู่ใกล้ๆเท้านี่ก็ ยิงแรงได้ครับโยนมาครับสีขาวตรงนี้ เอาครับตรงนี้ ไปมายังได้ครับตัดได้ครับที่นุ้ยมาที่นุ้ยชิปกลับขึ้นมาตั้งกันใหม่ เชียร์เลยครับลูกนี้จังหวะเดียว อ๋อครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะครับ สำหรับสิงห์ขาวนะครับอาทิตย์หน้านะครับยี่สิบนาฬิกานะครับหรือสองทุ่มนะครับสิงห์ขาวนะครับ เอ่อ พีรพัฒน์ครับสิบห้านาฬิกานะครับอาทิตย์หน้า เดี๋ยวครับตรงนี้ยังไม่ไปไหนครับบอล โอ้ยกลายเป็นดีครับตรงนี้มาเข้าที่หมายเลขแปด หมายเลขแปดล็อกมาตรงนี้ขวางมันดูติดได้หนุ่ยหนุ่ยให้มาตรงนี้เจ้าแบงค์ขึ้นมาสวยครับตรงนี้ เพชรล็อกมาตรงนี้ฟาวครับเควินครับตรงนี้ช้านะครับจังหวะโดนดึงนะครับหมายเลขหกเก้านะครับ โดนอาจารย์เตือนนะครับ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ แกก็ไม่ได้เจตนาครับแต่แก ก็ บอกครับกำแพงต้องให้ถึงนะครับสิบล้านนะครับ ให้ไปตรงนี้ไม่ผ่านครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับครึ่งหลังก็เหลืออีกสิบนาทีครับ เกมสนุกครับผ่านไปช้าครับเกม ให้มาที่หน่วยครับตรงนี้โดนปั๊มมาที่หมายเลขห้าหมายเลขห้าให้มาไม่ผ่านเชียงครับตรงนี้ เชียงยังได้อยู่ ให้มาที่กัดครับกัดโยนตรงนี้ หงตามมาตรงนี้มาหาเพชรครับเข้าทางที่เพชรเพชรทำไงเพชรยิงตรงนี้ทะลุไปโอ้ยเจ้าแบงค์เข้าไม่ถึงครับตรงนี้ โอ้โหออกครับเป็นลูกตั้งเตะครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับเพราะว่าโดนผู้รักษาประตูครับปัดนะครับ โยนมาตรงนี้ เจียงจริงตรงนี้ไม่ดีครับตรงนี้บอลมันไซด์โค้งออกนะครับ เล่นสั้นครับมาที่หมายเลขสิบสาม สิบสาม ให้มาที่เควิน เควินข้ามฟากครับตรงนี้ไม่ผ่านครับตัดได้ครับตรงนี้ ไปแล้วครับเจ้าหนุ่ย วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ครับเจ้าหนุ่ยไปตรงนี้ ฟาวครับตรงนี้จังหวะหลุดแล้วครับ ตรงนี้อยู่ที่บอลครับน้องแบงค์ครับหมายเลขสิบเก้าครับ เอาแบงค์ ยิงครับพวกนี้โอ้โห ข้ามคานครับ เล่นสั้นๆครับมาที่หกเก้าเจ็ดเก้าให้มาครับแบงค์ยิงตรงนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับ โอ้ยผู้รักษาประตูแกก็ไม่ได้เซฟครับลูกนี้แกวิ่ง แกวิ่งกลับมา กาจะเข้าตำแหน่งครับโดนบอลเท้าพอดีครับ โยนครับตรงนี้ กัดเบิร์ดกลับขึ้นมาตรงนี้มาที่เพชรเพชรทำงงของไหม ขึ้นมาตรงนี้แหละครับตัดได้ครับไปแล้ว สิงขาวสิงขาวหมายเลขเก้าหมายเลขห้าครับตรงนี้หมายเลขห้า ฟาวครับลูกนี้ หมายเลขแปดครับ โดนใบเหลืองครับหมายเลขแปด เอ่อ เหลืองที่สองนะครับหมายเลขแปดใช่ไหมครับ ใช่ไหม หมายเลขแปดครับเหลืองที่สองนะครับโดนใบแดงนะครับ ก็เปลี่ยนปลอกแขนครับไปอยู่ที่น้องแบงค์ครับ หายมาครับลูกนี้ ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับลูกนี้ มาที่หมายเลขสิบสามสิบสามได้บอลสิบสามมาที่หมายแปดสิงขาว สิงขาวยิงลูกนี้ไม่โดนใครครับออกครับเป็นลูกตั้งเตะหรือยังไงครับอ๋อเป็นลูกเตะมุมครับ เอาบอลเลยครับบอลออกข้างนอกนะครับขอบอลบอลลูกใหม่เลยครับบอลลูกใหม่เลยโอเค โยนครับตรงนี้ มองตรงนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ให้มาที่แบงค์ครับตรงนี้แบงค์ให้มา อ๋อไม่มีใครครับตรงนี้ ตัดมาตรงนี้ยังท้ายที่หมายเลขห้าหมายเลขห้ากระชากเข้ามา ยิงตรงนี้โอ้โหตรงนี้ ยิงอีกทีนึงโอ้โห ยังไม่เข้าครับ เร็วๆครับลูกนี้ไปแล้วลูกนี้จับแบงค์ทันไหม ไม่ทันครับลูกนี้ แรงครับ ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็เจ็บบอลธรรมดาครับ เอาแล้วลูกนี้ หยิบมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู มาที่หมายเลขสิบสองเพชรครับมาที่เจียงเจียงมาตรงนี้ไม่ผ่านทีมครับนี่ทีมนี้ทำไงทีมนี้เจียงตรงนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับสิงห์ขาว เอาเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับอาจารย์ครับ เควินครับเอาเควินออกครับ กำแพงที่ลายย่านะครับกำแพง ไปที่หมายเลขสิบเก้าเจ้าแบงค์ให้ไปตรงนี้เจ้านุ้ยทันไหมยังทันอยู่ครับเจ้านุ้ย นุ้ยล็อกเข้ามา ตรงนี้ ให้ข้ามฟากมาตรงนี้มาที่เจียงเจียงยังได้อยู่ครับ เจียงให้ไปตั้งใหม่ที่เพชร เพชร เพชรชิปไปตรงนี้ครับตรงนี้โอ้โห รับหลุดมือ หยัดเรียกรัดเข้ามาตรงนี้ไม่ผ่านยังได้อยู่ครับเจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่มเบิ้ลตรงนี้ ยังไม่ออกครับตรงนี้ยังมงได้อยู่ ยังไม่ออกนะครับเคลียร์มาตรงนี้ มาแรงครับมาถึงผู้รักษาประตูพี่ณภัทร ให้มาที่เขียงมาแล้วครับตรงนี้ผ่านไหม โดนเคลียร์ทิ้งครับได้เป็นลูกทุ่มครับ ของพี่ณภัทร ทุ่มไปเอามาที่นุ้ย นุ้ยเคลียร์ทิ้งครับยังได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งอยู่สำหรับสิงห์ขาว ทุ่มไปที่หมายเลขห้า หมายเลขห้าไปแล้วกระชากกันแล้วครับตรงนี้ไม่ผ่านครับติดยังได้ครับสิงห์ขาวหมายเลขสิบสาม สิบสามให้ไปที่หมายเลขห้า ตรงนี้โหลมเองครับตรงนี้ ให้มาครับตรงนี้มาที่เกียงเกียงครับตรงนี้เกียงยิงตรงนี้โอ้โหติดบล็อกครับได้เป็นลูกเตะมุมครับขอเปลี่ยนบอลเลยครับบอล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  บอลบอลออกข้างนอกครับบอลลูกเมื่อกี้ที่เข้ามาอ่าโอเคครับจัดไปเลยครับ อ่า ช่างวันไปเก็บบอลลูกที่มันออกไปตรงนู้นให้หน่อยเร็ว ยังไหม จริงครับตรงนี้ได้ได้เตะมุมอยู่ครับ อ่าเร็วๆหน่อยสิครับเดินไปเลยครับเดินไปตรงมุมธงอ่ะบอลลูกที่ออกไปข้างนอกนะครับ เล่นทันครับมาที่แบงค์แบงค์ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ เล่นสั้นครับตรงนี้เล่นเร็วมาครับ สิงห์ขาว สิงห์ขาวให้ไปที่หมายเลขห้า หมายเลขห้า ยังไม่มีเพื่อนครับตรงนี้หมายเลขห้ายิงตรงนี้ติดบล็อก ให้ขึ้นมาที่หมายเลขแปด หมายเลขแปดยิงข้ามคานครับ โดนมือผู้รักษาประตู โดนมือผู้รักษาประตูครับ โดนมือประตูครับ อ้าวเดี๋ยวก็ถามเขาไม่รู้โทนใครนะผมก็ไม่เห็นนะครับผมก็อยู่กับคุณนะครับผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ มาแล้วตรงนี้ อ๋อครับเป็นลูกตุ้มเปลี่ยนบอลนะครับเป็นบอลลูกใหม่เลยพี่น้องเอ่อบอลเอาบอลลูกนี้เลยลูกนั้นเจ็บบอลมันจะเบา ทุ่มไปครับตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ ฟาวครับตรงนี้ ถ้ากรรมการไม่เรียกไม่ต้องลงสนามนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ เล่นสั้นครับเล่นแล้วครับตรงนี้ไม่ผ่านนุ้ยครับตรงนี้โบงมา มาที่หมายเลขสิบสาม สิบสาม โดนตัดได้ครับยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับเป็นลูกตั้งเตะครับ โยนมาครับตรงนี้ ไม่ผ่านที่หมายเลขแปดครับโยนมาครับตรงนี้ รับได้ครับตรงนี้ไม่ได้เจตนาส่งขึ้นหลังนะครับโยนมาเครื่องมามงเช็ดตรงนี้โอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตู ออกบอลเร็วมามาที่หมายเลขเจ็ดมองตั้งมาที่หมายเลขสิบสามชิปไปตรงนี้แรงครับเข้ามือ ให้มาที่หมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดข้ามมาที่หมายเลขสามสวยครับ ให้มา มาที่เพชรเพชรทางไหนเพชรยังได้อยู่ครับตรงนี้แรงครับออกครับ ได้ทุ่มครับ ทุ่มไกลมาตรงนี้หมายเลขเจ็ด ฟาวลูกนี้ เกมให้ดิเกมให้ดิ เกมให้ดิ ลูกนี้กรรมการเป่าแล้วครับหมายเลขห้านะครับ เตะบอลทิ้งนะครับหมายเลขห้าของสิงห์ขาวโดนใบเหลืองนะครับ โยนครับตรงนี้ โหงเคียวมา ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลาไปเก็บครับสามนาทีครับ ตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับพีรพัฒน์นะครับตามอยู่นะครับสิงห์ขาวก็บล็อกครับตรงนี้ ฟาวครับตรงนี้ตัดเกมครับ มาที่หมายเลขแปดครับตรงนี้ยิงตรงนี้ติดบล็อกครับเขี่ยไปจังหวะเดียวเลยครับตรงนี้ โมงตรงนี้ผู้รักษาประตูปัดได้ครับรับได้ครับลูกนี้ ให้บอลเลยครับมาที่น้องแบงค์แบงค์ เพื่อนขยับแล้วเพื่อนวิ่งแล้วครับให้มาที่หนุ่ยหนุ่ยให้ไปตรงนี้ไม่ผ่านครับตรงนี้โดนตัดได้มาที่หมายเลขห้าเขี่ยมาตรงนี้ แรงครับบอกครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับสามนาทีในครึ่งหลังนะครับเร็วๆครับตรงนี้ไปที่หมายเลขห้าสิงห์ขาว สิงห์ขาวชิปไปตรงนี้ไม่มีใครครับทางเตะครับ ให้ออกมาครับตรงนี้สวยครับมาที่เกียงเกียงทำไมครับเกียงยิงตรงนี้ทุเรศไม่มีเคลื่อนครับโอ้โหลูกนี้ ตรงนี้ให้มาครับตรงนี้ มาที่หมายเลขสิบสาม สิบสาม สิงห์ขาวชิปมาครับตรงนี้ โดนไปครับตรงนี้แรงเข้ามือผู้รักษาประตู